จาก ภูเทวดาที่เฮาพักเมื่อคืน <laughs> เมืองปากซอง บ้านนี้มื้อนี้เป้าหมายเฮาก็จะเดินทางไปเมืองอัตตปือ อ่าระหว่างเส้นทางนี่เฮาก็ชมวิวเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นอ่าเมืองปากซองนี่ก็เป็นเมืองอากาศเย็นหนาวตลอดปีฝนตกฝนดีเขียวชุ่มชื่นนะอย่างคือเห็นนี่แหละ บ้านเมืองบ้านเฮือนเพิ่นก็คือกันกับไทบ้านเฮานี่แหละอุดมสมบูรณ์ก็บ่แตกต่างกันกับบ้านเฮาเมื่อห้าปีสิบปีที่แล้ว อ่าเฮาเคยอยู่จังใดก็เพิ่นก็สิคือกันนั่นละ อ่าก็เนื่องจากว่าประเทศลาวเพิ่นก็มีประชากรอยู่บ่บ่หลายอ่าจักเจ็ดล้านแปดล้านฉะนั้นพื้นที่ต่างๆก็ยังมีที่ว่างเป็นทงเป็นนาเป็นไร่อ่าเยอะแยะ อ่าเส้นทางเข้าไปก็มีดอกบัวตองบานข้างทางสะพังงดงามเป็นตะออนซ่อนเส้นทางเพิ่น อาคารบ้านเฮือนก็มาปลูกมาสร้างมายายนมามีไม้หิมทางนี่แหละการสะดวกต่อการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเดินทางต่างๆนะ ช่วงนี้ยามนี้บ้านเมืองเพิ่นก็กำลังพัฒนาเห็นการก่อการสร้างโอ้กำลัง สวยงามพัฒนาไปหลายเฮามาถึงระยะหนึ่งไกลเติบพอสมควรก็ต้องจอดรถพัก เยี่ยมชมแวะซื้อข้าวซื้อของเล็กๆน้อยๆนะลังบอนทางเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างใหม่ก็ค่อนข้างสิไปยากก็คือบ้านเฮานี่ละ แต่ก่อนที่ที่เฮาสิไปฮอดอัตตปือก็สิไปแวะไหว้สักการะวัดอีกวัดหนึ่งซะก่อนเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังของทั้งลาวใต้เพิ่นคือวัดสะแคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเซกอง เฮาก็ไปจอดรถตรงฝั่งตรงกันข้าม
มาแล้วลงเรือได้บัดนั่งรถลงเรือ
ย่างไปลงเรือ
ติดแล้วติดแล้วคักๆแล้วนี่
ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่ง
ลงเรือ
ก่อนสิไปก็ไปซื้อเอาดอกไม้ดอกตอกหรือต้นเงินต้นหยังก็แล้วแต่ไทบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ขายให้นักท่องเที่ยวเอาไปบูชาพระซื้อไปซะก่อนเด้อเพิ่นว่า
ติดไปไป อ่าฮะ อ่าวิดีโอบ่อามาแล้วมาโอเคมาไป ลงเรือลงเรือ <laughs> เออ
เรือแพที่สิข้ามฟากเพิ่นก็มีต้อนรับอยู่เสมอเพิ่นเสียลักษณะแปลกคือมีเรือสองลำเอามาเทียบกันแล้วก็กาดเป็นแป้นใส่กัน
ห่วย บ่เป็นหยังนะบ่มีแขดอก
ขึ้นไปนั่งโดยสารไปได้เทื่อละประมาณสิบถึงสิบห้าคนเพิ่นว่าก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
อ่าลงเรือตอนนี้เท่าใดสิบโมง
ย่างตากแดดลงมาน้ำโน่นน้ำทาโอ้แดดร้อนในจักหน่อยใกล้สิเพล
ไปสิบห้าคน
สองสามสี่ห้านับ เท่าเท่าจะนับเอานั่น
มีแต่เศร้าคน
บ่
มีแต่เศร้าคน
ต้อง
อ้าวบ่เป็นหยังปลอดภัยไปก่อนสิได้มาหลายลบอยู่ดอก
บายบายไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะสิมาฮับเอา ยังดอก อ่ะขึ้นไปไหว้พระวัดสะแคะ ถึงแล้วนั่งเรือข้ามฟากมาลำละสิบคน อ่ะ นี่คือเรือพ่วง
วัดสะแคะนี่เพิ่นก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของลาวทางตอนใต้อีกวัดหนึ่งเด้
เรือพ่วง ไป แล้วกลับไปรับอีกชุดหนึ่ง
เนื่องจากช่วงสงคราม อ่าระหว่างพวกอเมริกามาถิ่มลูกระเบิดลูกบึ้มเพิ่นว่าตกลงในวัดบ่แตกจักลูกเพิ่นว่าเนื่องจากมีความศักดิ์สิทธิ์สิ่งต่างๆฉะนั้นวัดนี้จึงเป็นวัดที่มีความเชื่อ
ใส่กล่อง ไปแล้ว เกาะแน่นๆนะน้อง เเขาถาม
ของชาวลาวเพิ่นบ่ว่าลาวเหนือลาวทางใดก็สิมากราบมาไหว้กันอยู่บ่ขาดสาย การกราบการไหว้พระอยู่นี่เพิ่นก็มีกติกาเงื่อนไขหลายในประเทศลาวก็ดีเพิ่นว่าบ่ให้หันหลังให้พระเวลาถ่ายรูปบ่ให้หันก้นเขาอย่างไรให้หันแต่ด้านข้างว่าซั่น
เอาไปไว้
แต่จังไดก็ตามที่เฮามาเฮาก็บ่ได้ถ่ายรูปเลยเพิ่นบ่เปิดประตูโบสถ์ประตูสิมให้บ่เห็นเลยหน้าพระพุทธรูปเป็นจังไดมีแต่ผูกแขนอยู่หน้าโบสถ์หน้าสิมกราบไหว้อยู่ข้างนอกถ่ายรูปข้างนอกแล้วก็ลบเมื่อ <laughs> โอ้ยเลยเสียโอกาสอันหนึ่งบ่ได้เห็นของจริงเป็นแนวใดจากนั้นแต่เฮาก็ต้องกลับลงเรือข้ามฟากมาขึ้นรถคือเก่าไปเมืองอัตตปือต่อไป